So สวัสดีครับ Guten Tag ช้าหน่อยนะฮะกำลังปรับจออยู่ให้มันได้พอดีเป๊ะนะครับ วันนี้นะครับจดหมายฉบับที่ 4 นะครับ กูจะมา Live สดการเขียนจดหมาย Start Deutsch ข้อสอบการสอบ Start Deutsch ครับระดับ A1 ระดับแรกเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นฉบับที่ 4 ละ เดี๋ยวก่อนอื่นกูจะอ่านโจทย์ให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ Schreiben Sie eine E-Mail an das Hotel Kaiser Wilhelm in Hamburg อันนี้ก็เป็นชื่อเมืองนะครับ in Hamburg อยู่ทาง in Norddeutschland ทางเหนือของเยอรมัน รูปแบบวันนี้จะเป็น eine E-Mail นะครับ เขียนอีเมลนะครับ สังเกตว่าด้านล่างตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเว้นว่างเอาไว้ให้เราใส่อีเมล address ของเราเองนะครับ Kaiser Wilhelm นะครับก็เป็นชื่อโรงแรมนะครับ Das Hotel Kaiser Wilhelm in Hamburg แสดงว่าตรงนี้ไม่มีชื่อคนอยู่ การเขียนจดหมายฉบับนี้ เดี๋ยวเราพิจารณากันก่อนว่าเราเขียนหาใครเนาะสาม drei Punkte นะสามจุดที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้นะครับ Sie brauchen ein Doppelzimmer mit Halbpension. Sie brauchen vier Nächte, Ankunft 5.6. 16:30 Uhr, Flughafen Fuhlsbüttel. Das Hotelauto soll Sie am Flughafen abholen. รายละเอียดเรามาดูกันนะครับ เราต้อง study เราต้องทำความเข้าใจศึกษาโจทย์ก่อน โจทย์บอกว่าให้เขียนหาโรงแรมนะครับ Das Hotel Kaiser Wilhelm ซึ่งมีชื่ออยู่นะครับ แต่ก็เป็นชื่อโรงแรมนะครับ ไม่ได้เป็นชื่อคน เพราะฉะนั้นจดหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นทางการนะครับ เป็น ich เขียนหา du หา sie groß หรือหา ihr นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ ich เขียนหา sie groß ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เขียนหาเพื่อน แล้วก็ไม่ได้เขียนหาเพื่อนหลายคนนะครับ สรุปว่า ich เขียนหา sie groß นะครับคำที่สามารถโผล่ได้ในจดหมายของเราก็จะมี ich mich mir mein นะครับ แล้วก็ sie Sie Ihnen ihr 4คูณ2ก็เป็น8นะครับ8คำนี้จะมีโอกาสโผล่ในจดหมายของเราคำที่ไม่ควรโผล่เลยคือคำว่า du dich dir dein du dich dir dein ถ้าโผล่ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเรามีโอกาสทำผิดนะครับ เพราะเราไม่ได้เขียนหา du นะครับคำว่า du dich dir dein จะไม่โผล่เลย แล้วก็คำว่า ihr euch euch euer ก็ไม่โผล่เช่นเดียวกัน ihr euch euch euer ครับสรุปว่าจดหมายฉบับนี้เป็นตัวเราเอง ich เขียนหาโรงแรมนะครับ เขียนหาโรงแรม ซึ่งในที่นี้ก็คือคนที่จะเปิดจดหมายเราอ่านนะครับ ความสัมพันธ์กับเรานะครับ ในเนื้อความเนื้อหาของจดหมายก็เป็น ich เขียนหา sie groß เราเขียนหาท่านนั่นเองนะครับ แล้วก็ drei Punkte อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้า ตรงนี้ 9 คะแนนนะครับ แต่ละจุดก็คือ 3 คะแนน ที่เราจะต้องทำให้ได้นะครับ อันที่ 1 Sie brauchen ein Doppelzimmer mit Halbpension. อันที่สอง Sie bleiben 4 Nächte 4 Nächte แล้วก็ Komma Ankunft Punkt Punkt นะครับ 05.06 คืออะไรนะครับ 16:30 แล้วก็ Flughafen Fuhlsbüttel นะครับอันนี้เป็นชื่อของสนามบิน Flughafen คือสนามบิน Punkt 3 Das Hotelauto soll Sie am Flughafen abholen นะครับ ถ้าเกิดในข้อสอบมีที่แบบนี้นะครับ เว้นเอาไว้ ข้างบนคือคำว่า von แปลว่าจาก an แปลว่าถึงอันนี้ในโจทย์เขาก็กำหนดให้แล้วว่าให้เขียนหาโรงแรม อันนี้เป็นอีเมล address ของโรงแรม อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้เมื่อกี้มันว่างอยู่ถูกไหมครับดัสเซีย เราก็เขียนอีเมล address ของเราเอง ในที่นี้สมมุติอันนี้เป็นอีเมลของครูนะ เราก็ใส่ไป ต่อมา point ที่1นะครับ point ที่1เขาบอกว่า Sie brauchen ein Doppelzimmer mit Halbpension. Doppelzimmer นะครับ เป็นตัวย่อ DZ นะครับ Doppel ก็คือ double ก็คือ 2 Zimmer แปลว่าห้องนะครับ นั่นหมายถึงห้องคู่นะครับ แล้วก็ mit Halbpension คำว่า Pension แปลว่ามื้ออาหารที่เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจาก Frühstück นะครับ นอกเหนือจากอาหารเช้า ถ้า halb แปลว่าครึ่งก็จริงนะครับ จะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า voll แล้วก็ Pension นะครับ Vollpension อ่ะในห้องเนี่ยเวลาเราจองห้องก็จะมี Frühstück อาหารเช้าหนึ่งละ และถ้าเราต้องการอาหารอีกหนึ่งมื้อ อาจจะเป็น Frühstück อาหารเช้า หรือไม่ก็อาหารกลางวัน ก็เราก็จะเรียกว่า Halbpension หรืออาหารเช้ากับอาหารมื้อเย็นนะครับ สมมติกลางวันเราออกไปเที่ยวข้างนอกกลับมามื้อเย็นจะทานกับโรงแรม แบบรวมอยู่ในนั้นเลย inclusive ก็จะเป็น Halbpension เช่นเดียวกัน แต่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่คุณเล่าให้ฟังมี Vollpension นะครับ Vollpension คนเกษียณบางทีก็ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจนะครับ ก็คืออาหารมื้อเช้า Frühstück มื้อกลางวัน zum Mittagessen แล้วก็ zu Abendessen นะครับ ทาน3มื้อกับโรงแรมเลยก็จะเรียกว่า Vollpension นะครับ Vollpension อ่ะโจทย์ข้อนี้กำหนดว่าเราต้องการห้องคู่แล้วก็อาหารเช้าและอาหารอีกหนึ่งมื้อ นั่นก็คือห้องคู่บวกอาหาร2มื้อนะครับ Das Zimmer ห้องเดียวนะครับ เป็นเพศ das เราต้องการหนึ่งห้อง accusative เพศกลางตรงนี้ก็เลยเป็น ein Zimmer นะครับ ไม่เป็น einen แล้วก็ไม่เป็น eine พหูพจน์ของคำว่า Zimmer ไม่เติมอะไรนะครับ Verb ที่ต้องใช้ในการเขียนตรงนี้คือคำว่า brauchen B R A U C H E N brauchen แปลว่าต้องการ แปลว่า I need, you need one double room with With breakfast and with another meal นั่นเอง another one meal ตรงนี้ทำง่ายมากคล้ายๆกับจดหมายอื่นๆ ที่เราเคยทำมาแล้ว ฉบับที่ 1 2 3 เขาให้มาเป็นประโยคแสดงว่าง่ายนะครับ เราเปลี่ยน sie groß เป็น ich นะครับ ตรงนี้เราได้เป็นคำว่า ich แน่นอนคำว่า brauchen ผันตาม sie groß เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนมาเป็น ich แล้ว brauchen ก็ต้องตัด an แล้วก็เติม a เพราะว่าประธาน ich ให้สอดคล้องนะครับ ก็จะได้เป็น ich brauche I need ฉันต้องการ หรือฉันอยากจะมี ich möchte haben นั่นเอง ich brauche ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว drei Punkte เห็นไหมว่าง่ายมาก Ich brauche ein Doppelzimmer mit Halbpension หนึ่งประโยคเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ point ที่2 point ที่2ก็ให้มาอย่างนี้นะครับ อันนี้สิ่งที่โจทย์ให้มา Das sind angegeben เขาบอกว่า sie bleiben vier Nächte ตรงนี้เป็นประโยคแล้ว เพราะมี verb คำว่า bleiben ซึ่งแปลว่าพักพักอยู่ ภาษาอังกฤษคือ stay you stay four nights นะครับ เนื่องจากคำว่า Nächte เป็นพหูพจน์ของคำว่า die Nacht แปลว่ากลางคืน หลายๆ หลาย ๆ คืนก็ใส่ Umlaut กลายเป็น Nächte นะครับ อันนี้เราอยู่ทั้งหมด 4 คืนนะครับ 4 คืน อยู่ที่โรงแรม 4 คืน แล้วก็ให้อีกหนึ่งคำนามให้มาก็คือคำว่า Ankunft Ankunft ประโยคนี้ได้แล้วนะ ประโยคนี้ไม่ยาก เล็งเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ verb ตัวนี้คือ bleiben ในการเขียน แล้วก็เปลี่ยน sie groß เป็น ich ส่วนตรงนี้เราต้องหาก่อนว่า verb คืออะไร เขาไม่ได้กำหนดมานะครับ แต่เราต้องรู้ว่า Ankunft เป็นคำนามแปลว่าการมาถึง การมาถึง เกิดมาเป็นเพศ die die Ankunft มาจาก verb ankommen เป็น verb แยกร่าง ankommen เดี๋ยวเราจะต้องเอา verb ตัวนี้ไปเขียนนะครับ กับประธาน ich ก็คือตัวเราเองนั่นเอง แล้วก็ Informationen das hier มีข้อมูล 3 ก้อนที่เขาให้มา ก้อนที่ 1 เป็นก้อนของวันนะครับ นั่นคือวันที่ 5 เดือน 6 เราก็จะเอาไปเขียนในประโยคได้เป็น am 5. Juni เขียนเลข 5 แล้วก็มีจุดนะครับ แล้วก็เดือน 6 คือ Juni ก้อนที่ 2 16 Uhr 30 ก็ต้องเป็นก้อนของเวลานะครับเวลาเขียนในประโยคต้องมีคำเชื่อมด้วยคือคำว่า um um 16 Uhr 30 ก้อนที่ 3 ให้สนามบินมาคือคำว่า Flughafen แล้วก็ชื่อสนามบินคือ Fuhlsbüttel เวลาในรูปประโยคสถานที่จะต้องมีคำเชื่อมเช่นเดียวกัน คือคำว่า am Flughafen Fuhlsbüttel คำเชื่อมตรงนี้เกิดจากพิจารณาแล้วว่าประโยคที่เราจะเขียนคือคำว่ามาถึง การมาถึงสนามบินนั่นไม่มีการเคลื่อนที่แล้วนะครับ ใช้คำว่า at the airport ได้เลย at ภาษาเยอรมันคือ am ตรงนี้มาจาก an dem Flughafen ยุบคำว่า an dem ได้เป็นคำว่า am นะครับ เพราะฉะนั้น 3 ก้อนตรงนี้ที่เขาให้มา เราจะต้องการคำเชื่อมหมดเลย preposition am um แล้วก็ am ก้อนแรก am 5. Juni ก้อนที่ 2 um 16:30 Uhr แล้วก็ก้อนที่ 3 am Flughafen Fuhlsbüttel ชื่อเฉพาะที่เขาให้มาก็เอามาเขียนต่อจากคำว่า Flughafen สนามบินได้เลย หรือว่าท่าอากาศยานนะครับ ทีนี้หน้าตาประโยคจะเป็นยังไง ก็จะเป็นว่า ich komme bla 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 an เพราะว่าเป็น verb แยกร่างเมื่อสักครู่ ankommen มาจากตรงนี้ เอามาจากคำว่า Ankunft นะครับ Ich komme an ตรงนี้คือก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 และก้อนที่ 3 ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นะครับ จาก 3 ก้อนนี้ สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีฟ้า เราก็เอามาเขียนต่อกันได้เป็นประโยคของเรา Ich komme am 5. Juni um 16:30 Uhr am Flughafen Fuhlsbüttel an und แล้วก็ bleibe ตรงนี้ไม่ต้องเขียน ich แล้วนะครับ เพราะว่า ich ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม เชื่อมด้วยคำว่า und ก็คือ ich komme und ich bleibe นั่นเองนะครับ แล้วก็จะพักอยู่ vier Nächte in Hamburg นะครับ เราใช้ verb 2ตัวในการเขียนหนึ่งประโยค ตรงนี้ถ้าเราทำได้ก็ Sie bekommen drei Punkte เหมือนกันนะครับ ได้ 3 คะแนน 2 ครั้งแล้วก็เป็น 6 แล้วนะ 3 plus 3 ergibt sich 6 Punkte point ที่ 2 เสร็จเรียบร้อย point ที่ 3 เขาให้มาเป็นประโยคเหมือนกัน Das Hotel Auto Hotel คือโรงแรม Auto คือรถยนต์นะครับ รถยนต์ของโรงแรมเนี่ยนะ soll ตัวนี้เป็น verb ช่วย Modalverb แปลว่าควรจะนะควรจะ abholen abholen ตัวนี้แปลว่ามารับหรือไปรับก็ได้แปลว่ารับ pick up นะภาษาอังกฤษ pick up นะครับ รับใครรับ Sie ตัวนี้คือ Sie groß กรรมตรงก็คือตัวเราเอง Am Flughafen รับที่ไหน รับที่สนามบินนั่นแหละนะครับ Also ถ้ามีคำว่า soll เป็นสิ่งที่รถโรงแรมควรจะทำ เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดให้เราเขียนตัวนี้คือ eine Bitte ประโยคขอร้องแบบสุภาพ eine Bitte zu schreiben นะครับ อันนี้เราจะต้องเขียนประโยคขอร้องแบบสุภาพ ซึ่งโครงสร้างประโยคก็จะแบบนี้คือ könnten Sie abholen เอา verb ที่เขากำหนดมาให้เนี่ยนะครับ มาเขียนตรงนี้ อยู่สุดท้ายของประโยคนะครับ abholen ตัวนี้เป็น action verb แปลว่ามารับ เปลี่ยน Sie groß กรรมตรงมาเป็นตัวเรากรรมตรงก็คือคำว่า mich เพราะว่าต้องการให้เขามารับตัวเราเองนะครับ mich abholen mich abholen นะครับ könnten Sie นะครับ มีค่าเท่ากับ could you pick up นะครับ could you pick me up นั่นเอง ภาษา Deutsch ก็จะได้เป็น könnten Sie mich bitte นะครับ เนื่องจากความสุภาพนะครับ เราใส่คำว่า bitte ภาษาอังกฤษตรงกับคำว่า please ครับ could you pick me up please นั่นเอง ส่วนรายละเอียดตรงนี้ mit dem Hotel Auto นะครับ จาก das Hotel Auto มารับด้วยนะ เราใช้คำว่า mit dem เพราะว่า Auto เป็นเพศ das นะครับ mit บวก dative นะครับ das Auto das das dem des das das dem Des ช่องที่ 3 mit เนี่ยบวก Dativ คือช่องที่ 3 ก็เลยกลายเป็น mit dem Hotelauto รับที่ไหน am Flughafen abholen อันนี้ก็ถ้าทำเสร็จก็ Sie bekommen wieder drei Punkte นะครับ เพราะว่ามี verb มีโครงสร้างประโยค könnten Sie bla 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 abholen ถ้าเป็นสิ่งที่เราขอร้องแบบสุภาพแล้วปุ๊บ นั่นหมายความว่าโรงแรมควรทำนะครับ soll จะแปลว่าควร ถ้ามีตัวนี้พยายามรู้นะว่าให้เขียนเป็นประโยคขอร้องแบบสุภาพ โครงสร้างก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าประโยคขอร้องแบบสุภาพ ไปเขียนในจดหมายที่ ich เขียนหา du เขียนหาเพื่อนได้ไหมได้นะครับ ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น du นี่ก็เป็น könntest du นั่นเองที่เหลือเหมือนเดิม ถ้าเขียนหาเพื่อนหลายคนตรงนี้เป็น ihr ตรงนี้ก็เป็น könntet ihr นะครับ T E T ในกรณีนี้จดหมายฉบับที่ 4 ของเราเขียนหาโรงแรมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น Sie groß ตรงนี้ก็เป็น könnten นะครับ Könnten Sie mich bitte abholen อันนี้ก็รายละเอียด So เราต้อง work out เพิ่มเติมแค่คำว่า mit dem Hotelauto ส่วน am Flughafen มันมีอยู่แล้ว กับ abholen เนี่ยมันมีอยู่แล้วอยู่ในโจทย์ อันนี้เราไม่ต้องคิดใหม่นะครับ แค่แปลงจากตรงนี้ให้มาเป็นโครงสร้างสีส้มตรงนี้ โครงสร้างตรงนี้เรียกว่า eine Bitte ประโยคขอร้องแบบสุภาพนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บโครงสร้างของจดหมายของเรา ซึ่งอยู่ในอีเมลนะ ก็จะเป็นเช่นนี้ Sehr geehrte Damen und Herren สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ สีเขียวนี่สิ่งที่เราควรจะใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ ในความเป็นจริง in der Wirklichkeit นะครับ ถึงแม้ไม่ใส่จริง ๆ แล้วเราก็ทำครบแล้ว drei Punkte ตามที่โจทย์กำหนด แต่ครูแนะนำให้ทำนะครับ จะได้คุ้นเคยต่อไปไปสอบ A2 B1 ก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะครับทำตั้งแต่ A1 เลยนะครับ เพราะอะไรเพราะโรงแรมยังไม่ทราบว่าเราเป็นใครนะเราก็ใส่หนึ่งประโยคแนะนำตัวเองแบบคร่าวๆง่ายๆ สมมุติอันนี้เราชื่อว่ามิชาเอลนามสกุลไมเยอร์นะครับ เราก็บอกว่า Mein Name ist Michael Meyer Punkt หลังคอมมาประโยคแรกเขียนตัวเล็กเช็คถูกต้องนะครับ Ich möchte eine Buchung machen. Eine Buchung machen แปลว่าจองนะทำการจองนะครับ Buchung เป็นคำนามเพศดีนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็น eine ที่ไหน in Ihrem Hotel ในโรงแรมของท่านนะครับ มีเพิ่มมาคำว่าคือคำว่า Ihr ที่แปลว่าของท่าน Sie, Sie, Ihnen, Ihr นี่มาจากช่องที่ 4 ของ Sie groß นะครับ in dem Hotel ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น in Ihrem Hotel แล้วก็เอาชื่อของโรงแรม ที่มีอยู่ในโจทย์มาใส่นะครับ in Ihrem Hotel Kaiser Wilhelm in Hamburg machen หลังจากนั้นก็เอา 3 ประโยคที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ Ich brauche ein Doppelzimmer mit Halbpension อยากได้ห้องคู่แล้วก็พร้อมอาหารสองมื้อ Ich komme am 5. Juni um 16:30 Uhr am Flughafen Fuhlsbüttel an und bleibe 4 Nächte เปลี่ยนคำว่า in Hamburg เพราะพูดถึงเป็นครั้งที่สองเนาะนี่เราพูดถึงครั้งที่หนึ่งเปลี่ยนเป็นที่นั่นได้เป็นคำว่า dort นะครับ แล้วก็จะพักอาศัยอยู่ที่นั่น 4 คืนนะครับ ประโยคที่ 3 Könnten Sie mich bitte mit dem Hotelauto am Flughafen abholen นะครับ แล้วก็ลงท้ายจดหมาย AN 2T นะครับ จดหมายทางการ Mit freundlichen Grüßen นะครับ ลงชื่อมิชาเอลนามสกุลไมเออร์สามารถเขียนเป็นตัวใหญ่แบบนี้ได้เลย Mreier Meier นะครับ เขาจะได้ไม่สับสนจะได้มั่นใจได้ว่า Meier ตรงนี้เป็น Familienname เวลาเขาเรียกเราเขาจะเรียกว่า Herr Meier Herr บวกนามสกุลนะครับ จดหมายฉบับที่ 4 ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ทบทวน step แรก อันนี้เป็นโจทย์นะครับ แล้วก็อ่านโจทย์หนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็ใส่ E-Mail Adresse เพราะเขาบอกว่าเป็น eine E-Mail นะครับ แล้วก็พิจารณาว่าเราเขียนหาใคร เขียนหาโรงแรมก็จะเป็น C groß ich เขียนหา C groß step ต่อมาทำไปทีละ point นะครับ อันนี้ Punkt ที่หนึ่งนะครับเขาให้มาเป็นประโยคแล้ว แล้วก็ทำมาเป็นแบบนี้ได้เลยครับ เปลี่ยนแค่ 2 ตัวตรงนี้กลายเป็น ich brauche ตรงนี้ก็ fertig เสร็จเรียบร้อย อันที่สองยากหน่อย อันนี้คือยากสุด เพราะต้องการคำเชื่อมสามัญ เชื่อมวันด้วย am เชื่อมเวลากี่โมงด้วย um เชื่อมสถานที่แบบไม่เคลื่อนที่ด้วยคำว่า am โอเค เพราะ verb คือคำว่ามาถึง so มาถึงตัวนี้แค่มาจากคำว่า die Ankunft ซึ่งอยู่ในโจทย์ Ankunft ankommen เป็น verb แยกร่าง แล้วก็ bleiben ตรงนี้คือง่ายเขาให้มาแล้วนะครับส่วนที่ยากคือส่วนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราลองทำอันเนี้ย เขียนวันนี้หนึ่งรอบผ่านมือผ่านตาเนี่ย เดี๋ยวถ้าเจอจดหมายแบบนี้เราก็จะทำได้ เจอ Ankunft จำเอาไว้เลยว่าต้องนึกถึงแบบคำว่า ankommen นะครับ Ich komme bla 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 an und bleibe ตรงนี้นะครับสองประโยคนะครับ เชื่อมด้วยคำว่าและทำให้เกิดเป็นประโยค จริงๆแล้วคือประโยคเดียว Punkt เดียวนะครับ ich ข้างหลังตรงนี้ ich bleibe ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเขียน ich อีกต่อไป ใช้ครั้งเดียวได้เลย จุดที่ 3 การเขียนประโยคขอร้องแบบสุภาพนะครับ เจอคำว่า soll ใครควรทำอะไรก็แล้วแต่แสดงว่าก่อนหน้านั้นต้องมีการมีประโยคขอร้องแบบสุภาพนะครับ ถ้าเราขอร้องให้เพื่อนทำเพื่อนก็ควรทำประมาณนั้นนะครับท่านโจทย์สั่งแบบนี้เราไม่เอาคำนี้มาเขียนนะครับ เราจะไม่บอกว่า Sie sollen mich แบบว่า abholen จริง ๆ ก็ได้แต่มันไม่สุภาพนะครับ โครงสร้างประโยคขอร้องแบบสุภาพเป็นแบบนี้นะครับ เราเรียนมาแล้วโจทย์ก็เลยอยากให้เราเขียนจดหมายเขียนอีเมลด้วยโครงสร้างประโยคขอร้องแบบสุภาพเรียกว่า eine Bitte หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้สีส้มนี่คือโครงสร้างของมันนะครับ ประกอบกันเสร็จเรียบร้อยสีเขียวคือส่วนที่เราจะต้องเขียนเพิ่มเติมนะครับ สีส้มตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมมาสักครู่นะครับ แล้วก็ขึ้นต้นจดหมาย ลงท้ายจดหมาย เสร็จเรียบร้อย ทั้งหมดนี้รับไปเลย 10 Punkte นะครับ จากการสอบ Start Deutsch ทั้งหมดนะครับ ฟังพูดอ่านเขียน 4 part คะแนนเต็ม 60 คะแนน 60 Punkte หวังว่าพวกเราคงจะเข้าใจนะครับ จดหมายฉบับที่ 4 ทางการนะเขียนหาโรงแรมเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองซ้อมกันหนึ่งรอบนะครับ เอาเนี่ยไปเขียน เขียนใส่กระดาษผ่านมือผ่านตาแล้วก็อ่านหนึ่งรอบ น่าจะทำให้คุ้นเคยมากขึ้นนะครับ ไปสอบก็ขอให้มีสตินะครับ แล้วก็ viel Erfolg ทุกๆคนเลย Auf Wiedersehen, tschüss.